สุขติงยันติ โภคสัมปทา นิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย นี่เป็นภาษาบาลี แปลเป็นภาษาเราที่สุดง่าย สุขติงยันติ คนไหนที่ทำจิตปกติย่อมเป็นสุข คนไหนที่ทำจิตเป็นปกติ ย่อมมีโภคทรัพย์ บุคคลที่ทำจิตเป็นปกติ บุคคลนั้นหลุดพ้นไม่กลับมาทุกข์อีก อันนี้แปลเป็นภาษาง่ายๆ เรามองภาพดูสิ สิ่งที่พระอาจารย์พูดมาตั้งแต่ต้นนะ คือแสดงบทบาทของมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นคนมีศีล คือคนปกติ คนไม่ซื่อสัตย์ก็คือไม่ปกติ คนไม่รู้จักบุญคุณคนก็คือคนไม่ปกติ งั้นคนใจแคบก็คือคนไม่ปกติ ทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละ อันนี้คือยกตัวอย่างเป็นบางข้อ เมื่อไม่ปกติก็แสดงว่าเป็นผู้ไม่มีศีล โภคทรัพย์ย่อมไม่มีกับเขา คนใจคับแคบที่ไหน ใครอยากจะเอามาเป็นเพื่อนเป็นมิตร ไม่มี คนไม่ซื่อสัตย์ที่ไหน ใครอยากให้มาคบค้าสมาคมด้วย ไม่มี ถ้างั้นโภคทรัพย์ย่อมไม่เกิดขึ้นกับเขา จริงหรือไม่ ความสุขย่อมไม่เกิดขึ้นกับเขา งั้นเราถึงย้อนจิตเรากลับคืนไป ตั้งใจเราอยู่ในสิ่งนั้นให้ได้ ว่าวันนี้เราเป็นคนปกติอย่างนั้นจริงหรือไม่